สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้านออนเดอะวีครับ วันนี้ออกจากบึงกาฬมาครับ ออกจากบึงกาฬเดินทางมุ่งหน้าที่ถนนสองหนึ่งสองครับสิไปนครพนมครับมุ่งหน้าไปนครพนม พอดีผมเคยแล่นอยู่นี่มันมันมาหลายรอบแล้วมันสิมีร้านค้าร้านหนึ่งเพิ่นขายข้าวแกงยามเช้าเนาะ ประมาณนี้ประมาณ สามสี่โมงนี่จักสิทันบ่ทันเพิ่นเพิ่นขายดีหยัง แล้วเพิ่นมาแต่ละรอบนี่มานี่ เพิ่นแถมดีเนาะทั้งแจกทั้งแถมทั้งเก็บง่ายๆกันเองเนาะเออผมก็เลยว่าโอ้ผมสิมารอบนั้นผมสิมา มาอุดหนุนประจำเนาะอุดหนุนประจำเดี๋ยวสิมา ขอรีวิวให้แหน่เด้อว่าซั่นนะมื้อนี้ว่าว่ามีจังหวะว่างครับ สิได้ไปรีวิวร้านให้เพิ่นครับ ร้านข้าวแกงร้านนี้อยู่ที่ตำบลชัยพรครับตำบลชัยพรชัยพร อ่าออกจากบึงกาฬมา เศร้าซีเศร้าหาโลครับ เศร้าซีเศร้าหาโล ไปเป็นไปเมืองกันครับว่าร้านเพิ่นอยู่จังใดเพิ่นเป็นแบบจังใดเออเพิ่นคือแบบ คือกันเองคือแจกคือแถมดีแท้เออเพิ่นขายแบบใดขายตอนใดครับ เออเวลาใดเบิดเวลาใดสิได้กินแต่ละมื้อเพิ่นขายอีหยังเนี่ย อ่าครับผมไปสิพาไปติดตามนำกันครับที่ตำบลชัยพรครับ ตอนนี้ก็มาถึงชัยพรแล้วครับอ่าชัยพรเป็นที่เรียบร้อยครับห้าน ห้านที่ผมเว้าเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นสิอยู่ก่อนฮอดไฟแดงนี่เนาะครับเนาะไฟแดงชัยพรเนี่ย โอ้มาขายบ่เนาะแม่ค้าบัดเนี่ย มันจะเป็นอยู่ที่หน้าตลาดสดครับ ตลาดสดชัยพร โอ้ย แม่นบ่เนาะบาดนี้ คือโซกปิดห้านเนาะบาดนี้ นัดเพิ่นไว้แล้วเพิ่นคือปิดห้าน โอ้นี่นี่อยู่ครับอยู่ครับไปครับไปดิไปไปไปถามเพิ่นบาดนี้ ไปพูดคุยกับเพิ่นไปแนะนำร้านไปซื้อพร้อมกันแล้วครับผมก็สิซื้อคือกันครับ เอาแสนละไหมคะ
มาพี่มาแม่เอาหยัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ยข่อยเมื่อแล้วสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
จนกลับแล้วได้นี่จนแม่ค้ากลับแล้วสิมาเหมาหยังคะมาเหมาให้แน่เร็วๆสินค้าราคาถูกนี่
เอาคือนัดคอยว่าคอยสิมากินน้ำเจ้าอยู่นัดเจ้าไว้อยู่
โอ้ ยนัดข่อยไว้ก็นัดสวยอุบาทเนาะจะเศร้าจะเซี่ยวกับบ่มาเนาะไอ้เนาะ
เอาสวยจังไหน เขาเศร้าคอยใส่แล้วแนวเหลือบาทนี่
นี่เด้นี่เด้
เอาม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 า
ป้าจะเฝ้าโอ้
<laughs> ลือมาลือมา
ย
นี่แหละครับฮะ
นี่ละให้เบิดเลยนี่
นานเอาอีกแล้วฮะ
ให้เอาข้าวเหนียวเอาบ่ ข้าวเหนียวกินบ่
โอ้ยกินครับมาซื้อเขา
เออข้าวเหนียวก็กินเอาก็กิน
ไว้ยังสิว่าให้เบิร์ดไหม
ให้เบิดเลยให้เบิดให้เบิด
โอ
สิ้เมื่อแล้วสิเมื่อแล้วสิกลับแล้วค่ะสิกลับแล้ว
ยนี่แหละครับนี่แหละครับ ตรงนี้อยู่ที่ตลาดหน้าตลาดชัยพรนะตลาดสด
ตลาดสดชัยพรนะคะ นี่ on air ออกอีหยังนี่ช่องไหนคะ
เปิดแล้วช่องคนไกลบ้านดอนเดเวเปิดจักโมง
จ้า โอ้ยเปิดแต่ตีห้าผู้ได้พ่อเมื่อแล้วป่านนี่
ตีห้าแล้วมันเป็นอย่างคือได้กลับมันเบิดบ่
เอามันมันเบิดค่ะขายเบิดเดสนะตัวครับตัว
คือคือบ่มีเวลาบ่ที่ว่าเบิดนี่
บ่บ่มีแล้วเนาะขายเบิดก็คือเมื่อจ้า
คือเฮา แล้วปกตินี่สิสิเมื่อช่วงใดสิสิเบิดตอนใดประมาณ
ก็แปดเก้าโมงก็เบิดแล้วก็คือกลับจ้ะ
ถ้าสี่โมงคือข่อยมาจังซี่
สี่โมงเช้าคือเจ้ามากับบ่พ่อข่อยแล้ว
เสียง เสียงแห้งเสียงแห้ง
แม่นค่ะเสียงแฮงนี่ไปนอน
<laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเพิ่นน่ะเพิ่นแถมบักอย่างหลายเลยเพิ่นเปิดเปิดตีห้าเนาะเปิดตีห้านี่ตอนนี้ผมมาเนี่ยเกือบสี่โมงครับเกือบแม่นบ่ได้กิน
จ้าจ้าจ้า หลังก็ยังเซอร์ไพรส์ข่อยหลายเลย
สิไปแล้วสิไปแล้วว่าแต่โอ้ยเห็นสนไวๆเกือบแม่นบ่ทันครับ นี่ครับตรงที่ตลาดชัยพรเนาะครับเนาะจังได๋ก็ฝากอุดหนุนเพิ่นเด้อเพิ่นสิตั้งอยู่มันสิมีอยู่สามสี่แผงครับแผงหนึงสิเป็นแผงไอ้ แผงของหวานเนาะของเพิ่นสิตั้งอยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สิมีอีกห้านหนึงอยู่นี่ครับ อยู่ประมาณสามห้านครับเพราะว่าช่วงในตลาดช่วงเช้านี่มันสิบ่มีหยังเด้ตลาดชัยพรนี่ช่วงเช้านี่ไม่มีอะไรครับ มันสิมีแต่ช่วงเป็นตลาดแลงบ่ ที่สิเป็นตลาดแลงครับเออคือมานี่บ่ต้องไปย่างเข้าไปในตลาดเลยครับผมเคยย่างเลาะแล้วบ่บ่บ่ได้กินหยังเลยล่ะ อ่าต้องต้องอยู่นี่ล่ะห้านนี่ล่ะครับสามสี่ห้านนี่ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับฝากร้านข้างทางครับกับมันก็ถ้าเป็นรถใหญ่มันก็จอดเข้ามาจอดได้เนาะครับที่จอดรถกว้างครับเป็นบ่ได้เสียเงินค่าจอดหรอกครับ ที่จอดรถกว้างครับ ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ